สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุลมวันนี้ราศีเมถุน ราศีตุลและก็ราศีกุม ดวงการเงินจะดีขึ้นไหมเรามาฟังคำนายดวงการเงินของชาวธาตุลมกันได้ครับว่าดวงการเงินจะประสบความสำเร็จดวงการเงินจะดีขึ้นสำหรับคุณไหมหรือสิ่งที่ลงทุนไปจะเห็นผลดีสำหรับคุณหรือเปล่ามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเป็นทั้งหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงการเงินนะครับของชาวธาตุลมนี้แล้วนะครับจะเป็นไงบ้างราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุมจะเป็นผลดีสำหรับชีวิตคุณหรือเปล่านะครับจะพุ่งด้านไหนบ้างสำหรับการเงินมาฟังคำนายกันได้เลยครับผมบอกเลยว่าสำหรับเรื่องของการเงินเองสำหรับชาวธาตุลมนะครับณช่วงนี้เองเนี่ยกำลังเป็นผลในทางที่ดีคุณกำลังวางแผนกับเรื่องของการเก็บตังค์นะครับในนี้เองเนี่ยก็อาจจะหมายถึงอยากซื้ออสังหานะครับอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถนะครับอยากซื้อที่ดินนะครับอยากต่อเติมอยากขยายบ้านนะครับอยากปลูกบ้านอยากสร้างบ้านนะครับผมบอกเลยว่าเป็นผลในทางที่ดีมากๆเพราะการเงินกำลังจะฟูขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการลงทุนและการทำธุรกิจนะครับผมบอกเลยว่าสองอย่างนี้นะครับทำให้ชาวธาตุลมนะครับราศีเมถุนราศีตุลและก็ราศีกุมประสบความสำเร็จกับเรื่องของการเงินมากๆนะครับเห็นผลดีกับเรื่องของการเงินแบบสุดๆไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าใครที่ทำธุรกิจมีเฮนะครับมีข่าวดีกับเรื่องของการเงินมีเพื่อนฝูงมีบริวารมีลูกค้านะครับหรือว่ามี connection ใหม่ๆในหลั่งไหลเข้ามาทำให้การเงินและธุรกิจของคุณก้าวหน้าแบบสุดๆสำหรับอสังหาและเรื่องบ้านประสบความสำเร็จนะครับเซตที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับดวงการเงินจะดีขึ้นไหมสำหรับชาวธาตุลมนะครับเซตที่สองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าเติบโตก้าวหน้านะครับเป็นไปอย่างดี connection ส่งผลดีสำหรับคุณมากๆคนที่ทำงานประจำนะครับเพื่อนร่วมงานคนใกล้ชิดเจ้านายหัวหน้านะครับสนับสนุนนะครับแล้วก็ส่งเสริมคุณนะครับเจ้านายเอ็นดูนะครับเพื่อนร่วมงานเห็นใจนะครับทำงานอะไรก็เป็นผลดีนะครับการทำงานกับเรื่องของบุคคลเป็นผลดีแบบทั้งหมดลูกน้องบริวารส่งเสริมดีมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงลูกค้านะครับก็มีลูกค้าหน้าใหม่ๆเข้ามาติดพันนะครับทำให้ธุรกิจมันก้าวเดินต่อไปและเป็นผลดีนะครับทำให้ตัวคุณเองเนี่ยหลั่งไหลกับเรื่องของการเงินนะครับรับทรัพย์เต็มกระเป๋านะครับซึ่งสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับดวงการเงินสำหรับชาวธาตุลมนะครับราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะครับซึ่งสุดท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่า เรื่องบ้านนะครับที่อยู่ที่พักอาศัยจะได้ขยับขยายต่อเติมเพิ่มเติมซื้อเพิ่มนะครับอสังหานะครับผมบอกไปแล้วตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับเซตที่หนึ่งแล้วว่าเรื่องของอสังหาจะได้อสังหาเพิ่มเติมใครที่กู้บ้านขอสินเชื่อนะครับหรือว่าดำเนินการกับเรื่องของการอยากได้บ้านอยากได้ทรัพย์ชิ้นใหญ่ประสบความสำเร็จแบบทั้งหมดนะครับใช้มันสมองใช้ความรู้ใช้ความสามารถนะครับใช้หลักประกันที่ตัวเองมีประสบความสำเร็จนะครับกับการได้มาซึ่งอสังหาชิ้นใหญ่ๆที่เราปรารถนานะครับไม่เป็นผลลบเลยทีเดียวสำหรับชาวธาตุลมนะครับราศีเมถุนราศีตุลและก็ราศีกุมดวงการเงินมักดีมากๆนะครับขึ้นแท่นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของการเงินนะครับรวมถึงทิศทางกับเรื่องของการลงทุนเป็นผลดีนะครับ connection นะครับหรือว่าคนที่ร่วมงานกับเราหรือว่าคนที่ติดต่อกับเรื่องของธุรกิจของเราส่งผลในทางที่ดีลูกค้าเก่ากลับมาลูกค้าหน้าใหม่ก็หมุนเวียนเข้ามาครับคนทำงานประจำเจ้านายรักเจ้านายเอ็นดูเพื่อนร่วมงานเห็นใจเป็นผลในทิศทางบวกทั้งหมดเลยครับ